หัวหน้าห้องของฉันค่ะ
นักเรียนทั้งหมดความเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเรื่องจำนวนเต็มนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าจำนวนเต็มมีกี่ประเภทคะ
สาม
มีอะไรบ้างคะ มีสามประเภทมีอะไรบ้างคะ
เต็มบวก เต็มลบ เต็มศูนย์
แล้วนักเรียนรู้ความหมายของจำนวนเต็มบวก เต็มลบและศูนย์ไหมคะ ไม่รู้ ถ้าไม่รู้เรามาดูความหมายของจำนวนเต็มบวก เต็มลบและศูนย์กันเลยค่ะ จำนวนเต็มบวกนะคะ ก็คือจำนวนที่มีค่ามากกว่าศูนย์นะคะ ไปเรื่อยๆ โดยที่ว่าไม่สามารถระบุได้ว่าจำนวนใดเป็นจำนวนที่มากที่สุดนะคะ อย่างเช่น 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะคะ จากรูปนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าทางขวาของศูนย์นะคะ จะเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ ส่วนจำนวนเต็มลบนะคะ ก็คือจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าศูนย์นะคะ มีตำแหน่งอยู่ด้านซ้ายมือของศูนย์นะคะ ก็คือนี่ศูนย์แล้วก็ซ้ายมือของศูนย์ก็จะมาเป็น-1 -2 -3 -4 -5 ค่ะ ลดลงเรื่อยๆ แล้วก็ไม่สามารถบอกได้ว่าจำนวนใดเป็นจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดค่ะ ต่อมาศูนย์นะคะ ก็คือศูนย์เป็นจำนวนที่ไม่ใช่ทั้งจำนวนเต็มบวกและไม่ใช่จำนวนเต็มลบค่ะ ข้อสังเกตนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือจำนวนเต็มบวกเขาจะไม่นิยมเขียนเครื่องหมายบวกหน้าตัวเลข แต่ถ้าเป็นจำนวนเต็มลบจะมีเครื่องหมายติดลบด้านหน้า นักเรียนช่วยกันอ่านข้อที่สองค่ะ
มีจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดคือหนึ่ง แต่ไม่มีจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุด
มีจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดคือหนึ่ง แต่จำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดคือไม่มีนะคะ ต่อมาข้อที่สามค่ะ
มีจำนวนเต็มลบที่มากที่สุดคือ-1 แต่ไม่มีจำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุด
จำนวนเต็มลบที่มากที่สุดก็คือ-1นะคะ แต่ไม่มีจำนวนเต็มลบที่มากที่สุด เอ้ย ที่น้อยที่สุดค่ะ ต่อมาข้อสี่ค่ะ
จำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบมีมากมายนับไม่ถ้วน
ต่อมาข้อที่ห้าข้อสุดท้ายค่ะ
จำนวนเต็มบวกมีค่ามากกว่าศูนย์ ส่วนจำนวนเต็มลบมีค่าน้อยกว่าศูนย์
ต่อมาเรามาลองคิดกันเถอะจากโจทย์เขาบอกว่าให้เติมเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่เป็นจริง และเติมเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่เป็นเท็จ ข้อที่หนึ่งศูนย์เป็นจำนวนเต็มใช่หรือไม่คะ เป็นจริงหรือ
ใช่
เป็นจริง ข้อสองลบสามเป็นจำนวนเต็มเป็นจริงหรือเป็นเท็จคะ
เป็นจริง
เป็นจริงห้าเป็นจำนวนเต็มบวกเป็นจริงหรือเป็นเท็จคะ
จริง
สี่เป็นจำนวนเต็มลบเป็นจริงหรือเป็นเท็จคะ
เท็จ
ลบ20เป็นจำนวนเต็มลบเป็นจริงหรือเป็นเท็จคะ
จริง
จำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบมีมากมายนับไม่ถ้วนเป็นจริงหรือเป็นเท็จคะ
จริง
ต่อมาเรามาดูการนับเพิ่มและการนับลดนะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้พิจารณาเส้นจำนวนแสดงการนับจาก 2 ไป 5 และ 5 ไป 2 นะคะ จาก 2 ไป 5 ครูจะแสดงให้เป็นเส้นลูกศรสีแดงด้านบนนะคะ ก็จะเห็นว่าจาก 2 ไป 5 จะเป็นการนับเพิ่มนะคะ เพราะว่ามันนับไปทางขวา 3 หน่วย แต่ในทางกลับกันจาก 5 ไป 2 สีม่วงด้านล่างนะคะ ก็คือเป็นการนับลดแต่จะเป็นการนับลดมาทางซ้าย ซึ่งมีจำนวนหน่วยเท่ากันก็คือ 3 ค่ะ ต่อมาตัวอย่างนะคะ จงเขียนจำนวน 3จำนวนต่อจากลบ2โดยนับเพิ่มครั้งละ 2 เขาบอกว่าแนวคิดก็คือให้พิจารณาจากเส้นจำนวน โดยเริ่มจากลบ2นับเพิ่มครั้งละ 2 ก็คือเริ่มที่ลบ2แล้วนับไปทางขวาครั้งละ 2 หน่วยจำนวน 3 ครั้งค่ะ ก็จะเริ่มจากลบ2อันนี้แสดงให้เห็นถึง 1 หน่วย แล้วก็นับเพิ่มอีก 1 หน่วยเป็น 2 แสดงว่าจากลบ2ไปยังจากลบ2นับไป 2 หน่วยจะได้เป็น
ศูนย์
จาก 0 นับเพิ่มไป 2 หน่วยจะได้เป็น
สอง
2 จาก 2 นับเพิ่มไป 2 หน่วยจะได้เป็น
สี่
พิจารณาจุดบนเส้นจำนวนคือมีเลขอะไรบ้างคะ
ศูนย์
2 4ดังนั้นจำนวน 3จำนวนต่อจากลบ2โดยการนับเพิ่มครั้งละ 2 ก็คือ 0 2 และ 4 ค่ะ ต่อมาการเขาบอกว่าการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนจำนวนเต็มที่อยู่ทางขวาจะมากกว่าจำนวนเต็มที่อยู่ทางซ้ายเสมอ ก็คือการนับเพิ่มจะนับไปทางขวา ส่วนการนับลดจะนับมาทางซ้ายนะคะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งเขาให้จงเปรียบเทียบจำนวนเต็มสองจำนวนต่อไปนี้จากโจทย์คือเลขอะไรคะ 5และ2ค่ะเรามาแสดงจุดบนเส้นจำนวนนะคะ ก็คือ5และ2แล้วเขาบอกว่า5อยู่ทางขวาของ2แสดงว่า5มากกว่าหรือน้อยกว่า2คะ5มากกว่า และ2อยู่ทางซ้ายของ5แสดงว่า2จะมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ น้อยกว่า ต่อมาข้อนี้0และลบ1อันดับแรกก็คือแสดงจุดบนเส้นจำนวนก่อนนะคะ0อยู่ทางขวาของลบ1แสดงว่า0มากกว่าหรือน้อยกว่าลบ1คะ มากกว่า ลบ1อยู่ทางซ้ายของ0แสดงว่าลบ1มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ
น้อยกว่า
น้อยกว่า จากโจทย์ก็คือลบ2และ2แสดงจุดบนเส้นจำนวนนะคะ ก็จะเป็นที่เลข2กับเลขลบ2 2อยู่ทางขวาของลบ2มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ2อยู่ทางขวาของลบ
มากกว่า
มากกว่า2มากกว่าลบ2แล้วลบ2อยู่ทางซ้ายของ2จะมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ
น้อยกว่า
ต่อมาลบ1และลบ3ค่ะ แสดงจุดบนเส้นจำนวนนะคะลบ1อยู่ทางขวาของลบ3มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ
มากกว่า
มากกว่าลบ3อยู่ทางซ้ายของลบ1แสดงว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าคะ
น้อยกว่า
ข้อสุดท้าย0และ6แสดงจุดบนเส้นจำนวน0อยู่ทางขวาของเลขอะไรคะ จากจุด0อยู่ทางขวา เอ้ยไม่ใช่
หกครับหก
6อยู่ทางขวาของเลขอะไรคะ
เลขศูนย์
ดังนั้น6จะมากกว่าหรือน้อยกว่า0คะ
มากกว่า
มากกว่า0ต่อมา0อยู่ทางซ้ายของเลขอะไรคะ
เลขหก
เลข6ดังนั้น0จะมากกว่าหรือน้อยกว่า0 0จะมากกว่าหรือน้อยกว่า6คะ
น้อยกว่า
ต่อมาครูก็มีใบงานแบบให้นักเรียนเอากลับไปทำเป็นการบ้านนะคะ ไม่เยอะ10ข้อง่ายๆ อันนี้ให้เอากลับไปทำเป็นการบ้านแล้วก็นำกลับมาส่งในคาบหน้านะคะ ก็ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าลงในช่องว่างแล้วก็ให้นักเรียนพิจารณาตัวเลขจากโจทย์ด้านบนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนอ่านโจทย์ค่ะ
จากภาพ
เส้นจำนวนแบ่งออกเป็น
กี่ส่วนและมีอะไรบ้าง มีใครอยากตอบไหมคะ
ใช้เอฟครับ
เด็กชายเอฟตอบข้อที่หนึ่งค่ะ
มีทั้งหมด
มีทั้งหมดกี่ส่วนเด็กชายเอฟ
ไป
มีทั้งหมดกี่ส่วน
สามส่วน
มีสามส่วนและมีอะไรบ้าง เด็กชายเอฟอยาก
มีจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบแล้วก็ศูนย์
จากภาพเส้นจำนวนแบ่งออกเป็นสามส่วน มีจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบและศูนย์ ต่อมาเด็กชายหยกอ่านโจทย์ค่ะ
ส่วนที่เป็นจำนวนเต็มลบได้แก่จำนวนใดบ้าง
ตอบด้วยค่ะ
ตอบด้วย ตั้งแต่-1จนถึงลบ infinity ครับ
ถูกต้องแต่ว่าถ้าจากโจทย์ก็คือ-1ถึง-6ต่อมาข้อสามเด็กหญิงวุ้นค่ะ
ส่วนที่เป็นจำนวนเต็มบวกได้แก่จำนวนใดบ้าง ตั้งแต่1ถึง6ค่ะ
โอเคค่ะ จากโจทย์จากรูปนี้ก็คือ1ถึง6แต่ในความเป็นจริงแล้วสามารถไปได้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ เด็กชายเต้อ่านโจทย์ค่ะ
ศูนย์เป็นจำนวนเต็มที่เป็นจำนวนเต็มบวกใช่หรือไม่
ศูนย์เป็นจำนวนเต็มที่เป็นจำนวนเต็มบวกใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ เด็กชายฟุ๊กค่ะ
ครับ
ข้อห้าค่ะ อ่านโจทย์แล้วก็ตอบค่ะ
จำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดคือจำนวนใด
จำนวนใดจาก
หนึ่งครับ
หนึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดนะคะ เด็กหญิงใบเฟิร์นอ่านโจทย์ข้อที่หกค่ะ
จำนวนเต็มลบที่มากที่สุดคือจำนวนใด
จำนวนใด
-1
-1คือจำนวนเต็มลบที่มากที่สุดนะคะ วันนี้ก็เรียนเรื่องจำนวนเต็มกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทำใบงานมาส่งในคาบหน้านะคะ นักเรียนของฉันค่ะ
เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณ